สวัสดีครับทุกคน นะครับ วันนี้นะครับ หลังจากเราให้อาหารไก่เสร็จแล้วนะครับเราจะพาไปดู จิ้งหรีดนะครับ วันนี้ อายุได้7 วันพอดีนะครับ แล้วก็จะพามาดูนะครับ ขั้นตอนการ ทำที่ให้อาหารของจิ้งหรีดนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูขนาดจิ้งหรีดของแต่ละบ่อก่อนนะครับ นะครับ ขออนุญาตกลับกล้องนะครับ นี่ครับ นี่คือบ่อแรกนะครับ จิ้งหรีดอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมครับ นี่นะครับ นะครับนี่ บ่อที่2นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำที่ให้อาหารของจิ้งหรีดนะครับ ข้างในนะครับจะมีจิ้งหรีดเต็มไปหมดเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาดูจิ้งหรีดอายุ7 วันนะครับ7 วัน ดูว่าขนาดของ7 วันของตัวจิ้งหรีดนะครับจะมีขนาดตัวเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ซูมดูใกล้ๆนะครับ นี่คืออายุ7 วันนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำที่ให้อาหารของจิ้งหรีดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการทำวิธีง่ายๆนะครับ นี่คือบ่อที่2นะครับ เราจะเก็บไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับ บ่อที่2นะครับ เช่นกันครับ บ่อที่2จะอยู่ในตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับดูบ่อที่3นะครับ ดูใกล้ๆนะครับ นี่คือ จิ้งหรีด ตัวอายุ 7 วันนะครับ จะมีขนาดประมาณนี้นะครับ นี่คือกำลังกินอาหารนะครับกำลังกินอาหาร ตรงนี้จะมีที่ชื้นนะครับมันจะกินน้ำตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตรงนี้ให้มันอยู่ในรูปของถาดนะครับเราจะทำที่ใส่อาหารนะครับ ตรงนี้บ่อที่ 4 นะครับ บ่อที่ 4 นะครับ ลักษณะการเลี้ยงของเราก็จะอยู่ในรูปแบบนี้นะครับ นี่ครับ ในรูปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำ ที่ใส่อาหารของจิ้งหรีดกันเลยนะครับ ครับต่อไปเราจะมาดูขั้นตอนการทำที่ ใส่อาหารใส่น้ำนะครับใส่น้ำให้จิ้งหรีดกันนะครับ โดยวิธีการง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นเราจะเห็นขุยมะพร้าวที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ขุยมะพร้าวที่เรา ไว้สำหรับเพาะ จิ้งหรีดที่แรกนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็นำมาใช้ประโยชน์เลยนะครับ นำมาใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ โดยจะมีอุปกรณ์ก็คือ ถาดนะครับมีถาด หนึ่งใบนะครับมีถาดหนึ่งใบ เราทำแบบนี้นะครับเพื่อให้ตัวของจิ้งหรีดนะครับมันออกจาก ขุยมะพร้าวที่เรามีนะครับ ให้ไปอยู่ในแผงไข่ต่างๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะนำมาใส่ที่ถาด ตรงนี้นะครับให้มันเต็มนะครับ ใส่ให้มันเต็มนะครับ นี่คือจิ้งหรีดอายุ 7 วันนะครับเราจะสามารถทำได้เลย เราจะทำแบบนี้ใส่แบบนี้ ระยะเวลาอยู่ 2 สัปดาห์นะครับก็คือ 14 วัน นะครับหลังจากที่เราเอาใส่ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไป นะครับ เราจะ นำน้ำนะครับนำน้ำ มาใส่ให้มันชุ่มเลยนะครับ แบบนี้นะครับ น้ำ ขวดของเรานะครับจะเจาะรูนะครับเจาะรูที่ ปากที่ฝาขวดนะครับที่ฝาขวด นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆให้มันชุ่มเลยนะครับ เราจะ สามารถทิ้งไว้ได้หลายวันนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับ เราจะทำที่ให้มันขึ้นมา กินน้ำได้สะดวกนะครับ โดยการนำขุยมะพร้าวที่อยู่ด้านข้างนี้นะครับ ทำให้มันเป็นเนินสูงนะครับทำให้มันเป็นเนินสูงแบบนี้นะครับ รอบด้านเลยนะครับ รอบด้านเลยนะครับ แบบนี้นะครับ จิ้งหรีดก็จะสามารถ ขึ้นมา กินน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทุกบ่อเลยนะครับ ทั้งหมด4บ่อทำแบบนี้ทุกบ่อเลยนะครับ เติมน้ำเข้าไปอีกครับ เติมน้ำเข้าไปอีก แบบนี้ครับโอเคครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะให้อาหารนะครับ อาหารนะครับ นี่คืออาหารนะครับ อาหารของจิ้งหรีดนะครับ เราสามารถนำเอาอาหารไก่ เล็กนะครับ มาให้ได้นะครับ การเลี้ยงทั้ง4บ่อตรงนี้นะครับ เราจะใช้อาหาร ไม่เกิน1กิโลกรัมนะครับ ก็ประมาณ20 บาทนะครับ ใช้ทุนไม่เยอะนะครับ อาหารนะครับ เราสามารถ ให้ทุกมุมเลยนะครับ ใส่ได้ทุกมุมเลย ตรงนี้ได้เลยนะครับ ใส่ทุกมุมเลย ด้านข้างได้เลยนะครับ ใส่ตรงที่ว่างเลยนะครับ ถ้าเราใส่ไว้แบบนี้ประมาณ 2-3 วันเราก็สามารถมาดูครั้งหนึ่งได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง ดูทุกวันนะครับ เราก็จะ ดูว่ามีมดไหมนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามช่องเบลล่าพาม่วนด้วยนะครับ หรือว่าเพจเบลล่าพาเพลินนะครับ ขอบคุณครับ